สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่ม กรรชัยจี้ถามกัน จอมพลังกลางรายการ หลังเคยบริจาคไป 1 ล้านบาท ล่าสุดวันที่ 23 ตุลาคม พิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่ม กรรชัย ได้ออกมาถามถึงเรื่องการบริจาคมูลนิธิกัน จอมพลัง ผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ว่าผมเป็นประชาชนคนไทยทั่วไป อยากโอนเงินช่วยเหลือผ่านกัน จอมพลัง ผมโอนไป 2 ครั้ง ครั้งแรกโอนไป 1 ล้านบาท ไม่ได้โอนเข้ามูลนิธิ ซึ่งวันนั้นโอนให้กัน 1 ล้าน และมูลนิธิปุ๋ม ปนัดดาอีก 1 ล้านบาท เพื่อช่วยน้ำท่วมภาคเหนือ จากนั้นเขามีการเปิดมูลนิธิขึ้นมา ซึ่งผมได้โอนผ่านมูลนิธิ 500,000 และมูลนิธิอีจัน 500,000 ที่ผ่านมาผมไม่เคยถามว่าเอาเงินไปทำอะไร แต่วันนี้ผมอยากถามและขอให้ออกมาชี้แจง ว่าเงินในมูลนิธิมีเท่าไหร่ เอาไปใช้จ่ายอะไรบ้าง เบิกจ่ายอะไรบ้าง ผมไม่เคยถามเพราะให้เกียรติทุกคน แต่ครั้งนี้ต้องออกมาชี้แจง อย่ามาชี้แจงในรายการโหนกระแสนะครับ เพราะผมไม่อยากเปิดพื้นที่ในรายการโหนกระแส มาชี้แจงในเรื่องนี้ เพราะไม่เป็นกลาง ไม่เป็นธรรมกับสังคม อยากเรียกร้องให้ไปออกเวทีกลางอย่างคุณสรยุทธ์ หรือเปิดโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องนี้เลย เพื่อตอบข้อซักถามสังคมให้เคลียร์ที่สุด ให้สังคมได้รับรู้ว่า ใครเป็นกรรมการ ใครทำบัญชี เงินส่วนไหนเข้าออกยังไง ตอบข้อสังคมได้เคลียร์ที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ